เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
เสียงที่เปล่งจากหัวใจของพสกนิกรชาวไทย ที่มีแด่พระผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจ เป็นเสาหลักให้กับชาติบ้านเมืองมาทุกกาลสมัย พระมหากษัตริย์ไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ นำพาประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆ เพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เราคนไทยจึงควรร่วมกันถวายความรัก แสดงออกถึงความจงรักภักดี และรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทย โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายในพื้นที่จังหวัดลำปาง 4 สถานี เป็นประจำทุกสัปดาห์ตลอดปีพุทธศักราช 2568 และในสัปดาห์นี้ พบกับนางสาวพรธิดา สมมา นักจิตวิทยาประจำคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม ของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง เรื่อง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาของสังคม อาชญากรรมและความวุ่นวายค่ะ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป อาจทำให้ความยับยั้งชั่งใจลดลง การตัดสินใจของบุคคลนั้นลดลง และเพิ่มความเสี่ยงต่อพฤติกรรมก้าวร้าว ซึ่งแอลกอฮอล์สามารถซื้อและบริโภคเข้าถึงได้ง่ายกว่ายาเสพติดชนิดอื่น ส่งผลให้ความรุนแรงและอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลายเป็นปัญหาใหญ่ในสังคม และยังคงเลวร้ายอย่างต่อเนื่อง การดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลานาน หรือดื่มจนเมา จะเพิ่มความเสี่ยงในการก่ออาชญากรรมรุนแรงได้อย่างมาก ซึ่งการจำนนต่อผลเสียของแอลกอฮอล์สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ทันที นอกจากคุณจะเสี่ยงต่ออนาคตคุณแล้ว คุณยังทำให้ผู้อื่นตกอยู่ในอันตรายอีกด้วย ผลจากการดื่มสุราทำให้เกิดคดีความขึ้น บุคคลจำนวนมากที่ต้องโทษจำคุก หรือเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ได้ก่ออาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์เป็นส่วนใหญ่ ความผิดมีตั้งแต่เล็กน้อยไปจนถึงร้ายแรง และรวมถึงการก่ออาชญากรรมต่อทรัพย์สิน ความผิดต่อความสงบเรียบร้อยของสาธารณะ การขับรถขณะเมาสุรา การทำร้ายร่างกายและการฆ่าคนตาย อาชญากรรมเป็นปัญหาเร่งด่วนที่สังคมต้องเผชิญในปัจจุบัน จำนวน ประเภท และความรุนแรงของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนั้น ได้รับผลกระทบอย่างมากจากแอลกอฮอล์ และส่งผลต่ออาชญากรรม การมึนเมาในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม อาจถือเป็นอาชญากรรมได้ เช่น การเมาสุราในที่สาธารณะ และการขับรถขณะเมาสุรา การใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิด อาจเพิ่มโอกาสที่บุคคลจะก่ออาชญากรรมบางประเภท เช่น การทำร้ายร่างกายหรือการฆาตกรรม โดยอาจลดความยับยั้งชั่งใจ การตัดสินใจ เพิ่มความหงุดหงิด ความโกรธเคือง และสุดท้าย การเป็นเหยื่อของอาชญากรรมบางประเภท เช่น การล่วงละเมิดทางเพศ หรือการล่วงละเมิดเด็ก ทำให้มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างมากที่บุคคลจะเกิดอาการผิดปกติจากการใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิดในภายหลัง แล้วอาการมึนเมาจากแอลกอฮอล์ถือว่าเป็นอาชญากรรมได้อย่างไร แอลกอฮอล์สามารถส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการตัดสินใจ เวลาตอบสนอง พฤติกรรม และระดับความก้าวร้าวของบุคคล ส่งผลให้บุคคลที่มึนเมา สามารถทำให้ตนเองและผู้อื่นตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงต่อร่างกายและจิตใจ เช่น การขับรถขณะเมาสุรา เป็นอันตรายอย่างยิ่ง และมักทำให้เสียชีวิต ผู้ขับขี่ที่เมาสุราไม่สามารถตอบสนองได้รวดเร็วเพียงพอ และมักจะตัดสินใจผิดพลาด โทษที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ภายใต้อิทธิพลของแอลกอฮอล์มักเป็นโทษที่ร้ายแรงที่สุด เมื่อเทียบกับความผิดฐานเมาสุราอื่น ๆ ซึ่งอาจนำไปสู่ผลที่ตามมาที่ร้ายแรงทางการเงิน อาชีพ เป็นต้น อีกทั้งแอลกอฮอล์ยังส่งผลเสียต่อการพัฒนาสมอง ส่งผลให้เกิดปัญหาตลอดชีวิต เด็กและวัยรุ่นที่ไม่มีวุฒิภาวะทางจิตใจ อารมณ์ และร่างกายที่จะรับมือกับอาการมึนเมา หรือผลข้างเคียงจากแอลกอฮอล์ได้ การเมาสุราในที่สาธารณะอาจทำให้บุคคลนั้นส่งเสียงดังก้าวร้าวและก่อกวนคนอื่นได้ ซึ่งสิ่งนี้อาจรบกวนผู้อื่นอย่างรุนแรง และทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตรายนั่นเอง แอลกอฮอล์ทำให้การตัดสินใจของผู้ที่เมาสุราลดลงอย่างมาก ทำให้พวกเขาเสี่ยงและกระทำการที่ไม่เคยทำมาก่อน และนอกจากนี้ยังทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่จะถูกชักจูงให้ทำบางอย่างที่พวกเขาจะไม่ทำมาก่อน แอลกอฮอล์ยังทำให้หลายคนทะเลาะเบาะแว้ง โกรธเคือง และมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรง ผลกระทบเหล่านี้มักจะทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อมีคนที่เมาสุราอยู่ด้วยกัน ซึ่งมักจะยุยงหรือต่อต้านกัน หากปัจจัยเหล่านี้รวมกันทำให้มีแนวโน้มที่จะก่ออาชญากรรมมากขึ้น เช่น 1. การจู่โจม การทำร้ายร่างกาย อาจเป็นการคุกคาม โดยอาศัยความสามารถในการทำร้ายร่างกาย การใช้คำพูด หรือการกระทำใดๆก็ได้ อาจไม่มีอาชญากรรมใดที่เกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์มากกว่าการทำร้ายร่างกาย ซึ่งแอลกอฮอล์ทำให้ระดับความโกรธและความหงุดหงิดเพิ่มขึ้น ทำให้บุคคลมีแนวโน้มที่จะก่อเหตุรุนแรงต่อผู้อื่นมากขึ้น นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังลดการควบคุมแรงกระตุ้น ทำให้บุคคลเมาสุรา มีแนวโน้มที่จะก่อเหตุรุนแรงมากขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้ว การทำร้ายร่างกาย การใช้ความรุนแรงในครอบครัว จะมีความเกี่ยวข้องกับแอลกอฮอล์ทั้งสิ้น 2. ความรุนแรงระหว่างคู่รัก หรือที่เราคุ้นเคยกันเรียกว่า ความรุนแรงในครอบครัว ซึ่งเป็นพฤติกรรมภายในความสัมพันธ์อันใกล้ชิด ที่ก่อให้เกิดอันตรายทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ หรือทางเพศ ต่อบุคคลอื่นในความสัมพันธ์ ปัจจัยเดียวกันที่ทำให้การดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มโอกาสในการถูกทำร้าย ยังมีผลต่อความรุนแรงในครอบครัวด้วย ซึ่งความรุนแรงในครอบครัวจำนวนมาก มีปัญหาการติดแอลกอฮอล์ หรือมีปัญหาการถูกทำร้ายโดยทั่วไป ระดับการใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิดของผู้ก่ออาชญากรรม ยังสัมพันธ์กับความถี่ ความรุนแรง และช่วงเวลาของการถูกทำร้าย ผู้ก่อเหตุความรุนแรงในครอบครัวจำนวนมาก ใช้แอลกอฮอล์เป็นข้ออ้างสำหรับการกระทำของตน และชอบพูดกับเหยื่อว่าความรุนแรงของตนเป็นผลมาจากแอลกอฮอล์ ไม่ใช่การกระทำของตน นั่นก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้ก่อเหตุความรุนแรงจะสัญญาเท็จกับเหยื่อว่าการที่ผู้ก่อเหตุกระทำความรุนแรงต่อเหยื่อจะไม่เกิดขึ้นอีก 3. การทารุณกรรมและการละเลยเด็ก การใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิดนำไปสู่การทารุณกรรมเด็กในหลายๆทาง เช่นเดียวกับการทำร้ายร่างกายและความรุนแรงในครอบครัว การใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิดทำให้บุคคลนั้นมีแนวโน้มที่จะกระทำทารุณกรรมเด็กมากขึ้น ยังทำให้พ่อแม่ที่ดื่มสุราบ่อยๆ เพิกเฉย ปล่อยปละละเลย ไม่ให้ความสำคัญกับลูก และมีค่าใช้จ่ายสูงจากการติดแอลกอฮอล์ร่วมกับความเสียหายในอาชีพ เช่น การสูญเสียงาน ซึ่งการที่พ่อแม่มีปัญหาติดแอลกอฮอล์เป็นผลทำให้ไม่สามารถดูแลลูกได้อย่างเหมาะสม ทำให้ลูกเสี่ยงต่อการถูกผู้อื่นทารุณกรรมได้ 4. การล่วงละเมิดทางเพศ การข่มขืนที่ไม่พึงประสงค์โดยไม่ได้ยินยอม ถือเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ การสัมผัส การจูบ และการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ต้องการ ส่วนใหญ่มักกระทำโดยชายต่อหญิง แต่ปัจจุบัน บุคคลทุกเพศก็อาจเป็นผู้กระทำผิดหรือเหยื่อของการข่มขืนได้ ผู้ล่วงละเมิดทางเพศบางรายยังใช้แอลกอฮอล์เพื่อลดการยับยั้งชั่งใจของเหยื่อ หรือแม้กระทั่งทำให้เหยื่อไม่สามารถต่อต้านได้ ผู้กระทำความผิดทางเพศมักใช้แอลกอฮอล์เป็นข้ออ้างหรือข้อแก้ตัวสำหรับการกระทำของตน เพื่อโน้มน้าวเหยื่อว่าการล่วงละเมิดนั้นไม่เคยเกิดขึ้นหรือเป็นการยินยอมพร้อมใจ แม้แต่เพื่อโน้มน้าวให้เหยื่อเชื่อว่าไม่มีใครเชื่อพวกเขาเพราะพวกเขาเมา เนื่องจากแอลกอฮอล์ทำให้บุคคลไม่สามารถให้ความยินยอมที่สมเหตุสมผลและมีข้อมูลเพียงพอ ดังนั้นการกระทำทางเพศต่อผู้ที่เมาจึงถือเป็นการล่วงละเมิดทางเพศเช่นกัน และอาชญากรรมบางประเภทสร้างผลกระทบทางอารมณ์และจิตใจที่รุนแรงและยาวนานเป็นพิเศษ ผลกระทบเหล่านี้อาจทำให้บุคคลนั้นได้รับบาดแผลลึกเป็นบาดแผลทางใจ ก่อให้เกิดความวิตกกังวล ไม่เห็นคุณค่าในตนเอง รู้สึกว่าตนเองไร้ค่า นำไปสู่โรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ ซึ่งบุคคลที่ทุกข์ทรมานจากภาวะเหล่านี้ มักหันไปพึ่งแอลกอฮอล์เพราะคิดว่าเป็นวิธีรับมือที่เหมาะสม ฝากทิ้งท้ายไว้ในช่วงนี้นะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อหรือผู้กระทำผิด เพราะสาเหตุมาจากแอลกอฮอล์ หากการใช้แอลกอฮอล์ในทางที่ผิดมีส่วนให้เกิดพฤติกรรมผิดกฎหมายในชีวิตของคุณ หรือสมาชิกในครอบครัว คุณจำเป็นต้องยุติการใช้แอลกอฮอล์ตั้งแต่ตอนนี้ และในช่วงนี้ขอพักสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้าก็จะกลับมาพบกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีสิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นอะไรบ้าง และเกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นที่พบบ่อย และมีวิธีการอย่างไรที่จะสามารถระบุสาเหตุที่ทำให้ดื่มแอลกอฮอล์ และสามารถกำจัดตัวกระตุ้นอย่างไร ไม่ให้กลับไปดื่มแอลกอฮอล์ซ้ำ และสุดท้ายจะหลีกเลี่ยงปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นได้อย่างไรค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
กลับเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชนอีกครั้งนะคะ ในช่วงนี้เราจะพูดถึงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อกันเลยนะคะ แอลกอฮอล์เป็นสารที่มีฤทธิ์รุนแรง ซึ่งส่งผลต่อร่างกายและจิตใจ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว อาจทำให้เกิดอาการอยากอย่างรุนแรงได้ ทำให้หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ได้ยากแอลกอฮอล์มีตัวกระตุ้นมากมาย ไม่ว่าคุณจะมีอาการผิดปกติจากการใช้แอลกอฮอล์หรือเพียงแค่ต้องการลดการดื่มก็ตาม คุณอาจพบว่าตัวเองอยากดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลาหลายสัปดาห์ หลายเดือน หรือแม้กระทั่งหลายปี หลังจากการดื่มครั้งสุดท้าย ความต้องการบางอย่างอาจเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่หลายอย่างสามารถระบุได้และคาดเดาได้ ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใด ก็มีวิธีที่จะช่วยให้คุณจัดการกับความต้องการเหล่านี้และป้องกันการกลับมาดื่มสุราซ้ำได้นะคะ สิ่งกระตุ้นจากการดื่มแอลกอฮอล์มีอะไรบ้าง สิ่งกระตุ้นคือสิ่งที่ทำให้คุณนึกถึงการดื่ม และสิ่งใดก็ตามที่ทำให้คุณอยากดื่มแอลกอฮอล์ สิ่งกระตุ้นอาจเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณอยากดื่มก็ได้ นอกจากนี้ยังอาจดูไม่มีความเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนกับการดื่มในอดีตของคุณ สิ่งกระตุ้นมีหลายประเภท ซึ่งสามารถจัดอยู่2ประเภททั่วไปดังต่อไปนี้ ตัวกระตุ้นภายนอก ตัวกระตุ้นเหล่านี้อยู่ภายนอกตัวคุณ อาจรวมถึงเสียง กลิ่น และรสชาติ รวมถึงสถานที่ ผู้คน และกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น งานเลี้ยง หรือเวลาหลังจากการทำงาน อาจทำให้คุณนึกถึงการดื่ม ตัวกระตุ้นภายใน ตัวกระตุ้นเหล่านี้ขึ้นอยู่กับความรู้สึก และความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์และประสบการณ์ในอดีต แม้ว่าคุณจะสามารถหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นภายนอกได้หลายอย่าง เช่น การไม่เข้าไปในกลุ่มเพื่อนที่มีการดื่มสังสรรค์ แต่ตัวกระตุ้นภายในอาจเป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่ง ความทรงจำอาจผุดขึ้นมาในหัวของคุณในเวลาที่ไม่คาดคิด การกระตุ้นเกิดขึ้นเพราะการใช้สารเสพติด ฝึกให้สมองของคุณใส่ใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสารนั้น โดยการหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าโดพามีน แอลกอฮอล์ก่อให้เกิดผลที่ทรงพลังและคุณค่ามาก ซึ่งกระตุ้นให้สมองมองหาโอกาสที่จะดื่มอีกครั้ง สิ่งนี้เกิดขึ้นแม้ว่าคุณจะกำลังฟื้นตัวหรือมีประสบการณ์ที่เป็นอันตรายกับแอลกอฮอล์มาแล้วก็ตาม ปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดความอยาก และความอยากอาจทำให้กลับมาดื่มแอลกอฮอล์ซ้ำได้ การรู้ว่าปัจจัยกระตุ้นคืออะไรจะช่วยให้คุณฟื้นตัวได้เร็วขึ้น แล้วอะไรล่ะ คือตัวกระตุ้นที่พบบ่อยที่สุดทำให้กลับมาดื่มแอลกอฮอล์ซ้ำได้ ตัวกระตุ้นภายนอกที่มักพบในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แก่ บุคคล สถานที่ และสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับการดื่มในอดีตของคุณ อารมณ์ และสภาวะทางอารมณ์บางอย่าง ยังสามารถกระตุ้นให้เกิดความต้องการที่จะดื่มได้อย่างมาก มาดูตัวกระตุ้นการดื่มทั่วไปกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง 1. ตัวบุคคล มีใครบ้างที่สามารถกระตุ้นให้เกิดการกลับมาดื่มซ้ำได้ คนที่คุณเคยดื่มแอลกอฮอล์ด้วยอาจเป็นตัวกระตุ้นให้คุณกลับไปดื่มอีกได้ หากความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวเกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์ คุณอาจรู้สึกอยากดื่มเมื่อเจอกับพวกเขา บุคคลที่อาจกระตุ้นให้เกิดการอยากดื่มโดยทั่วไปได้แก่ สมาชิกในครอบครัว เช่น พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย และญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน คนที่คุณรู้จักจากสถานที่เริงรมย์ สังคม ชุมชน แม้กระทั่งงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในชุมชน และคนที่เมาสุรา แม้จะไม่รู้ตัวก็ตาม ผู้ที่จุดประกายปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรง บางคนอาจเข้าใจถึงความเชื่อมโยงระหว่างตนเองกับแอลกอฮอล์ แต่บางคนอาจไม่ทราบ เรื่องนี้ไม่ใช่ทุกคนที่จะกระตุ้นอารมณ์ได้เสมอไป บางครั้งปัจจัยหลายอย่างรวมกันอาจทำให้เกิดอาการอยากดื่ม 2. สถานที่ สถานที่ใดที่อาจกระตุ้นให้คุณดื่ม สถานที่ที่มักกระตุ้นให้เกิดอาการอยากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากที่สุด คือสถานที่ที่คุณดื่มแอลกอฮอล์บ่อยที่สุด หากคุณเคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมื่อไปเยี่ยมบ้านเพื่อน หรือเมื่อไปร้านอาหารบางร้าน สถานที่เหล่านี้อาจเป็นตัวกระตุ้นให้คุณเกิดอาการอยากดื่มแอลกอฮอล์ได้ ร้านขายเหล้าเป็นสถานที่ที่มักกระตุ้นให้เกิดอาการอยากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากที่สุด แม้แต่การเดินผ่านสถานที่เหล่านี้ก็อาจกระตุ้นให้เกิดอาการอยากดื่มแอลกอฮอล์ได้ สถานที่อาจจำกัดอยู่แค่ห้องใดห้องหนึ่งในบ้าน หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้าน สำหรับบางคนอาจต้องการดื่มเหล้าในละแวกบ้านก็เป็นได้ 3. ความรู้สึก อารมณ์หรือระดับความเครียดของคุณส่งผลต่อการกลับมาดื่มสุราอีกครั้งอย่างไร ความรู้สึกของคุณอาจกระตุ้นให้เกิดความอยากดื่มแอลกอฮอล์ ความเครียดอาจทำให้ผู้คนใช้แอลกอฮอล์เป็นยารักษาตัวเอง ความรู้สึกไม่พึงประสงค์ก็อาจกระตุ้นให้เกิดความอยากดื่มได้เช่นกัน ซึ่งเกิดขึ้นได้เมื่อคุณรู้สึกว่าโกรธ เศร้าใจ เสียใจ วิตกกังวล เบื่อ เหงา ท้อแท้ อยากหาที่ระบายความรู้สึกภายในใจ แต่คุณอาจพบอาการต้องการดื่มอีกครั้ง เมื่อคุณรู้สึกว่ามีความสุขหรือตื่นเต้น เช่น การอยากเฉลิมฉลองอะไรสักอย่าง อาจกระตุ้นให้เกิดความต้องการที่จะดื่มแอลกอฮอล์ บางครั้งแอลกอฮอล์อาจดูเหมือนเป็นหนทางเดียวที่จะจัดการกับอารมณ์ที่รุนแรงหรือเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นการรู้จักปัจจัยกระตุ้นและวางแผนรับมือกับปัจจัยเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ 4. อื่นๆ มีอะไรที่ทำให้คุณอยากดื่ม แทบทุกอย่างสามารถทำให้คุณอยากดื่มได้ หากสมองของคุณเชื่อมโยงถึงสิ่งเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณอยากดื่มก็เป็นได้ เช่น ขวดของแอลกอฮอล์ วันใดวันหนึ่งในสัปดาห์ หรือเวลาใดเวลาหนึ่งของวัน หรือคืนฤดูหนาวที่หนาวเย็น วันครบรอบ หรือเหตุการณ์สำคัญ กิจกรรมกีฬา การใช้สารอื่น เช่น กัญชา โคเคน หรือยาสูบ บางครั้งอาจมีการเชื่อมโยงที่ชัดเจนระหว่างสิ่งหนึ่งสิ่งใด กับความต้องการดื่มแอลกอฮอล์ของคุณ แต่ตัวกระตุ้นไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลก็ทำให้เกิดความต้องการได้ สิ่งสำคัญคือการระบุตัวกระตุ้นให้ได้ หากต้องการระบุสาเหตุที่ทำให้คุณดื่มแอลกอฮอล์ ให้ลองจดบันทึกการดื่ม วิธีนี้จะช่วยให้คุณติดตามบุคคล สถานที่ ความรู้สึก และสิ่งอื่นๆ ที่กระตุ้นให้คุณอยากดื่มแอลกอฮอล์ได้ นอกจากนี้ การนั่งลงและไตร่ตรองถึงประสบการณ์การดื่มในอดีตของคุณ อาจช่วยระบุรูปแบบว่าคุณดื่มที่ไหน ดื่มกับใคร และคุณรู้สึกอย่างไรก่อนดื่ม และฉันสามารถทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับปัจจัยกระตุ้นที่เป็นการกลับมาดื่มซ้ำ การระบุจัดทำรายการตัวกระตุ้นที่เป็นสาเหตุของการดื่ม และทำความเข้าใจถึงปัจจัยกระตุ้นการดื่มแอลกอฮอล์ของคุณนั้นมีความสำคัญมาก แต่เป็นเพียงขั้นตอนแรกเท่านั้น ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรจึงจะทำให้ปัจจัยกระตุ้นเหล่านี้เกิดขึ้นน้อยลงและรุนแรงน้อยลง สำหรับคนส่วนใหญ่ การจัดการกับสิ่งกระตุ้นสามารถสรุปได้คือ หลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นหรือสิ่งที่จุดชนวนความอยาก เผชิญหน้ากับปัจจัยกระตุ้นด้วยแผนป้องกันการกลับมาดื่มซ้ำแบบเฉพาะบุคคล การหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นกลับมาดื่มซ้ำ บางครั้งวิธีที่ง่ายที่สุดในการจัดการกับปัจจัยกระตุ้น คือการหลีกเลี่ยงบุคคล สถานที่ และสิ่งของที่กระตุ้นให้คุณอยากดื่ม หากคุณสามารถหลีกเลี่ยงบุคคล พื้นที่ สถานที่ หรือสถานการณ์บางอย่างได้ ก็อาจช่วยลดความอยากดื่มแอลกอฮอล์ของคุณได้อย่างมาก แต่สิ่งกระตุ้นบางอย่างก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุด วันครบรอบ หรือเพื่อนร่วมงานชวน คุณคงมีสิ่งกระตุ้นบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าเป็นกรณีเดียวกับอารมณ์ ไม่ว่าความเศร้า ความเบื่อหน่าย หรือความตื่นเต้น จะเป็นตัวกระตุ้นให้คุณดื่ม แต่ไม่สามารถป้องกันความรู้สึกบางอย่างได้ แต่คุณสามารถระบุสิ่งกระตุ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หรือสถานที่ และวิธีตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น หากต้องการทราบว่าคุณสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งใดได้ ให้เขียนสิ่งที่กระตุ้นคุณไว้และแยกออกเป็นประเภทว่าหลีกเลี่ยงได้และ